ชาติจะเรืองดำรง ก็เพราะเราทั้งหลายถ้ามัวหลับมัวหลงเราก็คงมาลายเราต้องเร่งค้นคว้าตื่นเถิดชาวไทย
ค่ะกราบสวัสดีพี่น้องมวลมหาประชาชนที่เวทีสวนลุมแล้วก็เวทีของแจ้งวัฒนะแล้วก็พี่น้องทั่วประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะวันนี้เครือข่ายสมาพันธ์ชาวนานะคะก็นำโดย ป้าแพนเค้กนะคะจาก
ค่ะสวัสดีค่ะกราบสวัสดีพี่น้องค่ะ
ค่ะ เป็นแกนนำภาคอีสานคือป้าแพนเค้กเดี๋ยวแพนเค้กจะมาเล่าเรื่องวันนี้ที่ไปกระทรวงการคลังไปพบกับผู้ใหญ่ในกระทรวงการคลังนะคะก่อนที่ป้าแพนเค้กจะเล่านะคะฟังเสียงจากป้านกแก้วก่อนนะคะจากโคราชนะคะเสียงตบมือให้กับป้านกแก้ววันนี้แกจะมาพูดฟาร์มในใจของแกค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนกแก้วอิ่มกระโทก อยากจะขอวิงวอนให้นางสาวยิ่งลักษณ์เรียกนายกไม่เต็มปากเลยค่ะ เรียกนายกไม่ได้เลยเพราะว่า ไม่ใช่นายกของเราค่ะ อยากให้ลาออกถ้าไม่ลาออกก็ไปให้พ้นประเทศเลยค่ะ
ความในใจมีแค่นี้พูดอะไรไม่ออกเพราะใบประทวนจะถึงคิวของแกแล้วแต่ต้องมารออีกนะคะพูดอะไรไม่ออกแล้วบอกให้นายกไปเลยค่ะอีกท่านหนึ่งค่ะลุงน้อยค่ะลุงน้อยค่ะจากโคราชค่ะ
ครับสวัสดีครับผมชื่อนายสุทธาพิมพิลึกและชื่อเล่นว่าน้อยนะครับผมชาวนาตัวจริง แล้วก็ใบประทวนนี่3 4 5 เดือนแล้วยังไม่ได้จะเอาอะไรกินล่ะครับเราคนจนเราชาวนา ไม่ใช่จะมีเงินเดือนกินอย่างข้าราชการพวกที่ แหลทั้งหลายแหล่ ใช่ไหมแล้วที่นี่ พวกเราน่ะรอเงินพวกนี้ ไม่มีอะไรกินกับฆ่าตัวตายไปบ้างแล้วเมื่อไหร่จะลาออกล่ะ ยิ่งลักษณ์จะทำไมไม่ลาออก ยิ่งให้คนตายไปสักกี่คนล่ะครับ ผมคุยไม่เก่งขอแค่นี้แหละครับขอบคุณครับ
ค่ะจะให้ตายสักอีกกี่คนนะคะเดี๋ยว ป้าแพนเค้กจะมาพูดนะคะก่อนที่ป้าแพนเค้กจะพูดดิฉันในฐานะ ตัวแทนจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยากัลยาณีจูปางนะคะวันนี้ขอเรียนเชิญพี่น้องกราบเรียนเชิญทั่วประเทศเลยนะคะทุกจังหวัดของประเทศไทยขอให้ออกมามันเป็นการแสดงพลังครั้งสุดท้ายจริงๆค่ะดิฉันคิดว่าครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายเราจะไม่มีการร่วมเดินขบวนนะคะเพราะว่าปฏิรูปเราต้องมาก่อนนะคะจะไม่มีอีกแล้วเหตุการณ์แบบนี้จะไม่มีนายกรัฐมนตรีโง่ๆแบบนี้ที่โกงชาวนาไม่มีอีกแล้วขอให้เป็นประวัติศาสตร์นะคะอันนี้ทุกจังหวัดนะคะเป็นประวัติศาสตร์ถ้ามาไม่ได้ก็เดินที่บ้านตัวเองนะคะจังหวัดบ้านตัวเองแต่จริงๆแล้วนะคะดิฉันจังหวัดบ้านดิฉันก็ทีแรกว่าเราจะเดินรณรงค์นะคะก็กราบเรียนพี่น้อง16อำเภอไม่ต้องแล้วค่ะเข้ากรุงเทพมาร่วมกับป้าแพนเค้กเรา2จังหวัดนะคะ2จังหวัด 700 คนใช่ไหมคะป้าแพนเค้ก
ค่ะประมาณ700ขึ้น
700 คนจะร่วมขบวนกับลุงสุเทพเลยนะคะ
ค่ะ
ศาลากลางเก่านะคะพี่น้อง16อำเภอถ้ามาได้เดี๋ยวเราจะมารวมกันตรงนี้นะคะถ้า มาไม่ได้ก็อยู่ที่บ้านแล้วก็รณรงค์ที่บ้านแต่ว่า16อำเภอของเรานะคะรถเราจะมีที่ศาลากลางเก่าเป็นรถบัส3คันนะคะศาลากลางใหม่รถบัส3คันนะคะขอเลยนะคะ7 โมงเพื่อมาทันขบวนของลุงสุเทพนะคะ มาให้ทันขบวนของลุงสุเทพ อย่างละ3คันเก่า3คันใหม่3คันและรถตู้อย่างละ4คันนะนอกนั้นก็แล้วแต่พี่น้องจะเป็นปิกอัพรถเก๋งก็คือร่วมมาเพราะเรา2จังหวัดเนี่ยเราจะรวมกันนะคะดิฉันคิดว่าอยุธยาก็ไม่น้อยแล้วเที่ยวนี้นะคะอยุธยาไม่น้อยมีบางส่วนที่บอกว่าจะขอรณรงค์นะคะแต่ดิฉันเกรงว่าจะมาไม่ทันร่วมขบวนของกำนันสุเทพเราเข้ามากรุงเทพกันดีกว่านะคะเพื่อ มากันพร้อมเพรียงแล้วก็มาตั้งขบวนกับกำนันสุเทพแล้วก็ป้าแพนเค้กนะคะกราบวิงวอนเลยนะคะ16อำเภอนะคะเจอกันที่ศาลากลางเก่านะคะศาลากลางใหม่เต็มออกเต็มออกไม่อั้นนี่คืออยุธยาค่ะเต็มออกเต็มออกไม่อั้นค่ะจังหวัดอยุธยาค่ะ
ค่ะ ให้ร่วมกันรณรงค์แล้วออกมาเยอะนะคะมาเพื่อประกาศชัยชนะนะคะวันที่ 29 ถ้า พี่น้องมาถึง10 ล้านคนเราคาดว่าประกาศชัยชนะได้แน่นอนนะคะจากความคิดของป้าแพนเค้กนั่นนี่ประกาศล่วงหน้าไปเลย คือวันนี้นะคะที่ป้าแพนเค้กพาพี่น้องไป เยี่ยมที่ไปเจรจากับกระทรวงการคลังนะคะก็มีท่านผู้ช่วยแล้วก็มีธกส.สำนักงานใหญ่เข้ามาร่วม เจรจากันคือเรา คราวก่อนที่เราไปกดดันได้มา 20,000 ล้านที่คุณกิติรัตน์ ณ ระนองนะคะรัฐมนตรีท่าน เซ็นมาให้น่ะท่านบอกว่าจะให้ พวกที่มีใบจำนำเริ่มตั้งแต่วันที่ตั้งแต่เดือนกันยาไปถึง9 ธันวานะคะทีนี้เงิน 20,000 ล้านบาททั้งหมดพอเราเอาไปจัดให้กับชาวนาจริงๆรอบนี้ปรากฏว่าไม่ถึงวันที่9 ธันวานะคะ มันรันตัวเลขแล้วยังไงทุกคนวันที่9 ธันวาไม่มีใครได้รับเงินนะคะทีนี้เราทราบว่าเงินกองทุนตรงนี้เขาตั้งไว้อยู่ที่ 47,000 ล้าน 47,000 ล้านนะคะเราก็เลยมาตามเงินยอดนี้อีกใหม่วันนี้เรามาขอเจรจากับทางกระทรวงการคลังแล้วก็ส่งหนังสือถึงทวงสัญญาตามที่ท่าน รัฐมนตรีกระทรวงการคลังท่านพูดไว้นะคะว่าจะให้ ได้ครบมาชนถึงวันที่9 ธันวาแต่ปรากฏว่าเหลืออีกเยอะค่ะเราต้องเอาไปอีก 26,000 ล้านบาทเนี่ยมันถึงจะไปถึงวันที่9 ธันวาตามที่เรานับดูรายละเอียดของแต่ละจังหวัด ป้าก็เลยมาติดตามเสร็จแล้วทางกระทรวง ก็นัดไว้วันที่1นะคะเรานัดกันไว้ว่าวันที่1 เมษาอีกเป็นอีกวันหนึ่งที่จะเจรจาแล้วก็ให้เขาเซ็นเอกสารออกมาให้ได้เพราะว่าวาระการประชุมคราวก่อน 46,000 ล้านบาทเนี่ย สั่งจ่ายไปเพียง 20,000 นะคะส่วนที่เหลือเราก็ตามเพราะว่าเราทราบแล้วว่าเม็ดเงินตรงนี้มันมีอยู่คือป้าแพนเค้กอาสาว่าจะติดตามเอาเงินมาเป็นค่าประทวนข้าวของพี่น้องให้ได้มากที่สุดในขณะที่ใช้ชีวิตยืนอยู่บนแกนนำชาวนานะคะถ้าวันไหนหมดชีวิตก็คือหมดกันนะคะเพราะฉะนั้นป้าก็เอาทั้งชีวิตนี่แหละมาต่อสู้เพื่อจะเรียงลำดับเอาเม็ดเงินมาให้ได้มากที่สุดในเรื่องการต่อสู้การปฏิรูปก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งตัวป้าเองสนับสนุนอยู่เต็ม 100% นะคะกับลุงกำนันสุเทพแต่ในส่วนชาวนาเนี่ยเพราะภาคอีสานนี่มันเป็นชาวนาตาดำๆแล้วทุกข์ยากทำนาได้หนเดียว เอ้าวันนี้พูดภาษากลางได้หลายเว้ยลืมจ้อยเป็นไง
ลืมตัว
<laughs> ลืมตัวจักมาไงนี่พี่น้องเอ้ยใจได้ฉัน แม่เชิงอยู่กรุงเทพนานจะเป็นคนกรุงเทพแล้วล่ะ ทีนี้ พอเสร็จแล้วจะตาม 26,000 ล้านนี่ให้ได้ ให้เร็วที่สุดแล้วให้จ่ายไปให้มันรันวันตามกำหนดสัญญาวันที่9 ธันวาเนาะ พี่น้อง ต่อไปเนี่ยคนที่อย่างป้านกแก้วนี่ แกน่ะเป็นเลขสุดท้ายเลยนะเหลือแค่อีกแค่เลขเดียวก็ไม่ไปถึงแกต้องกลับมาใหม่ป้านกแก้วอย่างน่าสงสารนั่งเสียดายนั่งเสียดายเหมือนก็ซื้อหวยไม่ถูกนะโอ้ยหาเอ้ยเหลืออีกนิดเดียวประมาณนี้น่ะ แกก็ไม่ได้เนี่ยเป็นเลขสุดท้ายแต่ถ้ารอบนี้ป้านกแก้วได้เพราะรันเลขแล้วป้านกแก้วได้หมายเลข1ของอำเภอคอนบุรีเนาะแกเนาะ ก็พี่น้องทุกคนที่ใครยังไม่ได้ไปรับเงินถ้าดูบัตรทัวร์เองอ่ะตัวเลขมันรันได้นะให้กลับไปเลยกลับไปรับตังค์มาก่อนมันจะได้อุ่นกระเป๋าเดี๋ยวก็จะเอาคืนนะทำไมไปรับน่ะ เนาะ ทีนี้รอบนี้ถ้าได้ 26,000 ล้าน แต่เข่าเรายังมีอีกนะเข่าที่เกี่ยวรอบใหม่เนี่ยของภาคกลางกับภาคตะวันออกอีกประมาณ 800,000 กว่าไร่ วันที่1ป้า บอกแล้วว่าป้าจะเอาเข่ามา1,000 ตัน มาตกลงขายเขาอีกรอบหนึ่งตามใบประทวนที่มันมีสัญญากันอยู่แต่ต้องจ่ายป้าก่อน 26,000 ล้านเพื่อจะให้มันรันตามเลขที่ตามเวลาที่ตกลงกันไว้ รัฐบาลนี่เขาใจใหญ่ไม่เป็นไรแล้วก็มีแต่คนมีกระตังฉันก็เลยไปยอเขาว่าเขาคงเซ็นมาให้ เราก็ส่งหนังสือไปกระทรวงพาณิชย์นะคะส่งหนังสือไปตามผู้ที่รับผิดชอบเรื่องขายเข่าน่ะไม่ว่าจะเป็นกรมส่งออกหรืออะไรต้องเอามาจ่ายพี่น้องฉันนาถ้าแกโกหกฉันแล้วฉันดำ1,000 ตันแน่นอน ทุกประตูฉันจะปิดเลยดำลงเลย1,000 ตันพี่น้องจะว่ากดดันก็กดดันเราจะกราบแม่โพตบงามๆจัก3 ทีขอโทษแล้วก็จะเอาผ้าคลุมไว้ไม่ให้เปียกน้ำดอกคิดไว้แล้ว เนาะพี่น้องทุกคนให้ดีใจกับป้าแพนเค้กด้วยว่าเดินตามเส้นทางเงินน่ะ อาจจะเป็นเส้นทางที่มันลำบากยากเข็นแต่ก็พยายามที่จะทำให้พี่น้องได้ตังค์อันนี้ดื้อนะนี่ดื้อมาเองไม่ได้บอกหลวงปู่หลวงปู่ไม่รู้ อย่าไปเล่านะเองรู้แต่พวกเองนะ เดี๋ยวฉันจะโดนดุไม่ใช่อะไรหรอก
เดี๋ยวหลวงปู่จะดูไปพังกระทรวงการคลังเขา
หลวงปู่ก็ยังขยันสีเข่ามาขายเด้อต่อไปต้องเต้นเต้นป้าแพนเค้กจะมีเข่าแจ้งวัฒนาของหลวงปู่ด้วยนะคะเด้อไปซื้อกันขายไม่แพงเราขายถูกๆพี่น้องเองไม่ขายแพง
ของหลวงปู่
เอากำไรสักบาทหนึ่งต่อกิโล แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณคุณวันนะคะอันนี้เป็นการส่วนตัวเลยเขารักป้าเขาว่าอย่างนั้นเขาโทรมาจากประเทศฮ่องกงแล้วก็โอนตังมาให้ช่วยเด็กน้อยที่ว่าไม่มีเงินเปิดเทอมหนาที่มาแจ้งชื่อไว้ คุณวันอยู่ที่ประเทศฮ่องกงป้าขอกราบขอบพระคุณคุณวันมากนะคะป้าบอกให้แล้วเนาะคุณวันเนาะสวัสดีค่ะ
ค่ะคืออย่างนี้ค่ะเดี๋ยวพวกเราจะไม่เข้าใจตอนนี้ป้าแพนเค้กทำโครงการช่วยเหลือลูกชาวนานะคะที่กำลังจะเปิดเทอมและไม่มีค่าเทอมก็มาขอร้องให้ป้าแพนเค้กนะคะทำอะไรก็ได้ช่วยเหลือณตอนนี้ก็มีพี่น้องจากฮ่องกงโอนมาให้ 20,000 บาทเป็นค่าทุนการศึกษาแล้วแกทำที่เปิดขวดอันละ50 บาทนะคะไว้ให้กับลูกชาวนาไม่หักค่าใช้จ่ายเลยค่ะดิฉันเป็นแม่ยกสปอนเซอร์ให้และไม่หักค่าใช้จ่ายแล้วคุณป้าแพนเค้กเป็นคนขายนะคะสนับสนุนอยู่ข้างหลังเวทีนะคะเดินไป
ค่ะ ค่ะ ช่วยกันซื้อเด้อคนละอันละอัน
ช่วยกันนะคะ
ถ้าซื้อมดนี่ฉันก็มดเลยเดี๋ยวฉันก็ได้ตังค์ให้เด็กน้อย
ได้สัก20 คนคนละ 5,000 ก็แสนหนึ่งแล้วเนาะ
ใช่
เอาละค่ะรบกวนเวลานะคะพี่น้องอยุธยานะคะอย่าลืมนะคะ16
เด็กน้อยก็จะไปรอด ค่ะ
อำเภอและทั้งประเทศนะคะ
ทั่วประเทศทั่วประเทศ
16 อำเภอเต็มออกเต็มออกไม่อั้นศาลากลางเก่า
ค่ะ ไม่ได้ 10 ล้านคนถึง12ล้านคนนะพี่น้องเราประกาศชัยชนะได้แน่นอนค่ะ
ได้เลยค่ะศาลากลางเก่าไหม
ย่าโมย่าโมย่าโมช่วยย่าโมต้องช่วยฉัน
ค่ะขอบพระคุณค่ะเต็มออกเต็มออกไม่อั้นค่ะ
ค่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณพี่น้องเครือข่ายชาวนานะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวนา